คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการพูดต่อหน้าประชุมชน รหัสวิชาท32205 โดยคุณครูณภัส เฮงสิริ ในหัวข้อเรื่องการพูดสุนทรพจน์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชวิศา จำปาทอง เลขที่ 30 ชั้นม.5/9 โรงเรียนเบญจมราชูทิศ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าความสุข สำหรับบางคนแล้ว ความสุขอาจหมายถึงความสำเร็จในชีวิต หรือความสำเร็จในเป้าหมายที่ตนเองเคยตั้งเป้าไว้ และการได้รับค่าตอบแทนสูงๆ หรือสำหรับบางคนอาจเป็นเพียงความพึงพอใจ กับการได้จิบกาแฟอุ่นๆสักแก้ว ในยามเช้าที่อากาศเย็นสบาย หรือบางคนแค่ได้นั่งมองหน้าคนรักไปนานๆ ก็ทำให้หัวใจชื้นขึ้นมา บางคนทำงานมาเหนื่อยๆ กลับห้องมาก็เจอกับสัตว์เลี้ยงตัวน้อยที่เฝ้ารอเจ้าของอยู่ทั้งวัน หรือสัตว์เลี้ยงตัวน้อยที่เฝ้ารอเจ้าของของมันมาทั้งวัน พอได้เจอก็กระดิกหางอย่างดีใจ คนคนหนึ่งออกเดินทางตามหาความสุขโดยการเที่ยวรอบโลก บางคนเฝ้ารอใครสักคนเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิต คุณครูที่คอยอบรมสั่งสอนให้วิชาความรู้แก่ศิษย์ เพียงเพราะอยากให้ศิษย์ได้ดีในวันข้างหน้า นักเรียนบางคนตั้งใจเรียน ขยัน หมั่นเพียร เพื่ออนาคตของตนเอง พ่อแม่ผู้ปกครองที่ทำงานหาเงินเพื่อส่งบุตรหลานเรียน เพื่อหวังว่าวันข้างหน้าที่ตนได้แก่ชราลง บุตรหลานก็จะได้นำวิชาความรู้ที่ตนได้ส่งเสียไปใช้เพื่อดำเนินชีวิตต่อไป จิตรกรหลายคนใช้เวลากับการสร้างงานศิลปะทั้งวัน ได้ระบายความรู้สึก นึกคิด และจินตนาการลงไปในผลงานของตนเอง สำหรับความสุขของดิฉัน เพียงแค่ได้เห็นคนในครอบครัวสุขสบาย ได้ดูแลคนในครอบครัว คอยอยู่เคียงข้างพวกเขา แค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้ว สุขที่จิตใจมิใช่หรือ ใยยึดถือสุขกายใฝ่ฝันหา มีเพียงฟางเพียงยุ้งมุงหลังคา ก็อาจสุขยิ่งกว่าหลังคาปูน สุขไม่สุขเลือกได้ถ้าใจรู้ พินิจดูทางสุขความทุกข์สูญ ยิ่งพินิจเห็นทุกข์ยิ่งสุขพูน ทุกข์เสื่อมสูญเพราะสุขได้จากใจตน หากคุณต้องการจะอยู่อย่างมีความสุข จงอยู่อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ